ตัวนี้มีวิตามินซีที่เพียงพอมากๆนะคะคุณชาชงร้อนเป็นสมุนไพรที่อบแล้วเอาไปตรวจแล้วไม่มีสารเจือปนใดๆทั้งสิ้นอันนี้คือผ่านอย.ผ่านฮาลาลผ่านทุกอย่างครบมาหมดแล้วกินได้ทุกวันดูแลร่างกายทำไมต้องให้กินตอนร้อนและท้องว่างมันซึมได้ดีความร้อนมันจะซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีมันจะทำให้ธาตุอะไรของคุณตื่นตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้กินได้ทุกวันไม่ต้องถามเวลาหิวเวลาไหนก็กินอยากกินเวลาไหนก็กิน นะส่วนตัวนี้อย่างที่บอกค่ะ แน่นอนค่ะส่วนใหญ่เป็นหัวหัวเนาะแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นฤทธิ์ร้อนนะคะเป็นสมุนไพรที่สรรพคุณของเขาเป็นฤทธิ์ร้อน ถึงให้คุณกินกับน้ำอุณหภูมิปกติแล้วกินน้ำเยอะๆความร้อนไปเจอน้ำดับแน่นอนค่ะความร้อนมันจะคง balance ในร่างกายเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะกินแต่เย็นก็ไม่ได้คุณจะกินแต่ร้อนก็ไม่ดีคุณต้องกินร้อนและเย็นเพื่ออะไรอย่างที่บอกเพื่อให้สมดุลในร่างกายเรามันค่อยๆปรับมันกินได้ตลอดมันกินได้ตลอดไปทำไมถึงบอกว่ากินได้ตลอดไปกินได้ตั้งแต่เด็กยันผู้สูงวัยเป็นไม่เป็นก็กินได้หมดนะคะเพราะอะไรเพราะมันเป็นสมุนไพรตำรับแต่เราไม่ใช่ยาเราจึงไม่ได้มารักษาคุณแต่เรามาให้คุณกินเพื่ออะไรคะเพื่อดูแลตัวคุณเองมันไม่มีอะไรตกค้างให้ตับเสียหายมันไม่มีอะไรที่จะต้องกองจนทำให้ไตเสีย นะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอให้เป็นแล้วหาอะไรมากินอย่ารอว่าเป็นก่อนแล้วค่อยกินจะดีกว่าไหมที่วันนี้ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยนี่คือดีที่สุดค่ะเพราะมันไม่ต้องรอป่วยไงมันกินได้เลยแล้วถ้าคุณต้องการให้ความชุ่มชื่นให้กระปี้กระเป๋าให้รู้สึกมีพลังให้รู้สึกมีวิตามินซีคุณไม่ต้องไปหาวิตามินซีเป็นเม็ดมาให้มันเกินหรอกค่ะวิตามินซีกินมากเกินห้าร้อยก็ไม่ดีนะคะรู้หรือยังเพราะฉะนั้นบีบมะนาวค่ะ เห็นไหมคะแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ครูไม่ได้เอามาเคลมใดๆทั้งสิ้นแต่ครูกำลังจะเอามาบอกว่าครูกินตัวนี้ค่ะครูเลือกที่ใช้ตัวนี้ค่ะมา เจ็ดแปด ปีแล้ว ประวัตินะคะ เจ็ดแปด ปีที่ไม่กินยาเคมีอีกเลย ไม่หาหมอเลยค่ะไม่มีประวัติเจ็บป่วยเลยค่ะนี่คือเรื่องจริงไม่เอาเรื่องไม่เอามาพูดเล่น เราต้องขายความจริงเพราะมันตรวจสอบได้ ลองกับผู้ที่เขารู้จริงศึกษามาจริงมีผู้เชี่ยวชาญคอยช่วยดูแลจริง สบายใจตรวจสอบจริงมีใบตรวจมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งเกือบสิบจังหวัดจริง นี่แหละค่ะ แม้กระทั่งซองชายังเป็น ดี เอ็น ตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าทำมาจากสมุนไพรเยื่อใบหม่อน เพราะฉะนั้นค่ะจะเอาอะไรไปดูแลตัวเองทั้งทีจะเอาอะไรเข้าตัวเองทั้งที ศึกษาให้ละเอียดถ้าสนใจนะคะตอนนี้ครูมีโปรเนาะส่งฟรีใครสนใจทักพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนนะคะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครูไม่เคยมีโปรส่งฟรีเลยตั้งแต่ขายของมาเพราะสินค้านพเก้าไม่เคยพอขายแต่ปีนี้ช่วยเหลือคนที่ เศรษฐกิจไม่ดีตกงานไม่มีงานทำไปแย่มากๆแบบนะ ส่งฟรีค่ะมีโปรส่งฟรีหรือ ไม่มีเงินน่ะแต่อยากขายอ่ะอยากมีอยากอยากขายอยากมีรายได้ช่วยหน่อยค่ะครูเข้ามาเลยค่ะไม่ต้องทักครูนะคะทักพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนเรามีสอนฟรีให้คุณขายฟรีโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเรียนก็ฟรีขายก็ฟรีรับกำไรชิ้นละยี่สิบบาทถ้าขายโปรได้รับโปรละยี่สิบถ้าขายได้กล่องหนึ่งรับกล่องละยี่สิบถ้าขายเป็นโปรเป็นยกชุดก็ได้ชุดละยี่สิบ